ร้องเพลินๆกับเพลงโดนๆ สนุกได้ทุกที่ ทุกเวลา เพียงเข้าสู่ระบบง่ายๆ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ AIS สามารถร้องได้ผ่านแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์มือถือของคุณ AIS PLAYBOX และ Smart Soundbar มีวิธีการเข้าสู่ระบบดังนี้ สำหรับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Karaoke 2. เปิดแอปพลิเคชัน AIS Karaoke 3. เลือกที่เมนูโปรไฟล์ จากนั้นกดที่ลงชื่อเข้าใช้ 4. กรอกหมายเลขโทรศัพท์ AIS ที่สมัครแพ็กเกจ AIS Karaoke จากนั้นกดที่ขอรหัส OTP 5. กรอก OTP ที่ได้รับทาง SMS จากนั้นกดที่เข้าสู่ระบบ 6. เข้าสู่ระบบสำเร็จ พร้อมเพลิดเพลินกับ AIS Karaoke เพลงใหม่อัปเดตไวทุกสัปดาห์ได้ทันที สำหรับ AIS PLAYBOX และ Smart Soundbar 1. เปิดแอปพลิเคชัน AIS Play บน AIS PLAYBOX ของคุณ 2. เลือกที่แบนเนอร์แอปพลิเคชัน AIS Karaoke 3. เลือกที่เข้าสู่ระบบด้วยเบอร์มือถือ 4. หน้าจอจะแสดง QR Code เพื่อเข้าสู่ระบบโดยจะหมดอายุภายใน 5 นาที 5. เปิดแอปพลิเคชัน AIS Karaoke บนอุปกรณ์มือถือของคุณที่เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว 6. เลือกที่เมนูโปรไฟล์ จากนั้นกดที่ไอคอนรูปฟันเฟือง 7. เลือกที่สแกน QR Code 8. สแกน QR Code ที่แสดงบน Smart TV ที่เชื่อมต่อกับ AIS PLAYBOX หรือ Smart Soundbar ของคุณ 9. หน้าจอบนอุปกรณ์มือถือจะแสดงรหัส 4 หลักโดยกดที่เข้าสู่การเชื่อมต่อ 10. เข้าสู่ระบบสำเร็จ พร้อมเพลิดเพลินกับ AIS Karaoke เพลงใหม่อัปเดตไวทุกสัปดาห์ได้ทันที สนุกและเพลิดเพลินกับคาราโอเกะได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะบนมือถือ แท็บเล็ต หรือ AIS PLAYBOX Smart Soundbar ที่บ้านของคุณกับ AIS Karaoke ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ